สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายแม็กมาตรวจโควิดจ้ะ เนื่องจากว่าตรวจ ATK ได้ 2 ขีด ยายแม็กก็เลยเป็นกังวลนะคะ วันนี้ยายแม็กมาโรงพยาบาลจ้ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังรอคุณหมออยู่นะ รอคุณหมอบ่ายโมงจ้ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่าจะติดหรือบ่ติดจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวคุณหมอตรวจ ยายแม็กจะมาบอกอีกเทื่อนึงว่าติดบ่จ้ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายแม็กมีแนวสิมาบอกสู่พี่น้องฟังนะคะ หลังจากที่ยายแม็กบอกไปแล้วว่าหลานยายแม็กเนาะติดโควิด น้องคิวกับน้องเอิร์ธ ยายแม็กไปเช็ดโตให้หลานนะ ไปคลุกคลีกับหลาน ผลปรากฏว่ายายแม็กติดโควิดนะคะ วันที่ 22 เนาะ วันที่ 22 ยายแม็กไปตรวจอยู่อนามัยนะ ผลออกมาเป็นลบ บ่ติดจ้ะพี่น้อง วันที่ 23 ยายแม็กก็บ่ได้ไปตรวจ มามื้อนี้นะคะ วันที่ 24 24 ยายแม็กไปตรวจสองเทื่อ ก็ขึ้น 2 ขีดทั้งสองเทื่อนะคะ ไปตรวจโรงพยาบาล ก็ไปตรวจอยู่ <laughs> หม่องยายแม็กกำลังสิเข้าประชุมนะคะ ก็เลยเพิ่นบ่ให้เข้าห้องเลยจ้ะ เพิ่นให้กลับเลยค่ะ เป็นหยังคือไป ยายแม็กไปตรวจแล้ววันที่ 23 นะคะ มันก็แค่มื้อหนึ่ง มื้อที่สองเนาะ มันบ่ปรากฏนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่ายายแม็กก็จะมีอาการคันโตนิดๆ ก็ไปหาหมอโรงพยาบาลนะคะ อาการมื้อนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ เป็นตอนนี้นะคะ กลืนน้ำลายสิยากๆ จักหน่อยนะคะ แล้วก็ชิมอาหารปกตินะคะ ก๋วยเตี๋ยวยายแม็กจะบ่ค่อยปรุงรสจัดนะคะ มื้อนี้ปรากฏว่าชิมอาหาร มันบ่ค่อยแซ่บนะ ยายแม็กก็เลยปรุงรสจัดๆ นะคะ ใส่บักนาว ใส่แล้วใส่อีกนะคะ ไปโรงพยาบาลมาค่ะพี่น้อง ยาที่คุณหมอให้กินเนาะ เนี่ยค่ะ จะมียาแบบนี้เนาะค่ะ คุณหมอเอาให้เนาะ คุณหมออยู่โรงพยาบาลกันทรวิชัยนะคะ ก็จะมีเกลือแร่เนาะค่ะ ก็มีเกลือแร่จ้ะ มีส่ำนี้แหละจ้ะ แล้วคุณหมอก็สั่งว่าบ่ต้องไปตรวจอีกนะคะ ให้กักตัว คุณหมอให้หน้ากากมาพร้อม <laughs> ให้กักตัว 10 มื้อนะคะ แล้วบ่ต้องไปตรวจอีก 10 มื้อละ ให้ใช้ชีวิตปกตินะคะ ยายแม็กอยากมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ ผู้ใดเป็นโควิดตกอกตกใจนะคะ ยายแม็กก็ตกใจอยู่ทีแรก ตกใจที่หลานน้อยเป็น ยายแม็กก็เป็นห่วงหลาน ด้วยความที่เป็นห่วงหลาน ยายแม็กก็บ่ค่อยห่วงเจ้าของนะคะ ยายแม็กก็ไปเช็ดตัวอิหยังให้หลานจั่งซี้นะคะ แล้วก็เพิ่นก็ให้คำแนะนำมานะคะ พี่น้องจ้า อันนี้คำแนะนำนะคะ คำแนะนำก็จะมีการเว้นระยะห่างนะคะ อย่างน้อย 2 เมตรเนาะ สวมหน้ากากอนามัยนะคะ หรือหน้ากากผ้าอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะ แล้วก็บ่ให้รับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นนะคะ จัดแยกของนะคะ ที่ผู้ป่วยเป็นเนาะนะคะ แล้วก็แยกห้องนอนนะคะ นี่ห้องนอนบ่ต้องห่วงนะ เพราะว่าบ้านยายแม็กแยกห้องนอนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำยายแม็กจะใช้ร่วมกันกับน้องคิวน้องเอิร์ธอยู่บนบ้านนะคะ ส่วนพ่อกับแม่จะลงไปใช้ห้องข้างล่างนะคะ แล้วก็ยาที่คุณหมอให้มาเนาะนะคะ ผงซักผ้าอิหยังก็คือว่าเฮาแยกกันเป็นสัดเป็นส่วนอยู่แล้วนะคะ พี่น้องจ้านะคะ ยายแม็กก็มาเว้าสู่ฟังเนาะ เป็นการพื้นฐานนะคะ แล้วก็รักษาเจ้าของนะคะ ให้กินยาตามคุณหมอสั่งนะคะ ตามใบน้อยๆ นี่แหละจ้ะ ที่คุณหมอเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ยายแม็กมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ อาการเป็นจั่งใด อาการก็ซึน <laughs> ซึนอยู่ แต่ว่ายายแม็กบ่ได้ลงคลิปเนาะ หว่างมื้อสองมื้อ ด้วยความที่ว่ายายแม็กก็มีความกังวลนะคะ กังวลในเรื่องของหลานบ่สบายนะคะ ยายแม็กก็สังเกตเจ้าของนำนะคะ ว่าเจ้าของเป็นจั่งใดนะคะ ตอนนี้ก็เป็นโฮบ มื้อนี้ที่มันขึ้น 2 ขีดเนาะ สงสัยแบบเชื้อโรคมันเพาะตัวเนาะ มันกำลังสิแบบแสดงปฏิกิริยานะคะ มื้อนี้ไปตรวจพ้อนะคะ ปกติแล้วยายแม็กก็ไปตรวจอยู่อนามัย แล้วก็ตรวจอยู่บ้าน ตรวจอยู่สองเทื่อนะคะ ก็บ่พ้อนะคะ หลังจากที่คลุกคลีกับหลาน หลานป่วยก็ซื้อ ATK มาตรวจอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ไปตรวจอยู่อนามัยนำ ก็บ่เจอนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เจอนะคะ มาจ้าพี่น้องจ้า มาแซ่บกับยายแม็ก <laughs> โอ้ บ่ต้องมาดอกเนาะ เอิ้นเอาซื่อๆ <laughs> เอิ้นเอาซื่อๆ ตอนนี้เฮาอยู่ห่างกันเนาะ 10 มื้อจ้ะ แต่ว่าลูกชายกับลูกสะใภ้บ่ติดเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ตรวจกันเบิดบ้านแล้วจ้ะ อาจจะเป็นแบบสองสามมื้อ ซื้อ ATK มาตรวจอยู่บ้านนะ หรือว่าลูกชายกับลูกใภ้นี่อาจจะไปตรวจอยู่อนามัยนะคะ ส่วนอาการเริ่มแรกเนาะ มันจะมี กลิ่น รสชาติที่แบบ บ่เคยกินรส เผ็ด รสเค็มจั่งซี้แม่ก็คิดอยากกินจั่งซี้แม่จ้าด้วยอาจสิเป็นด้วยที่ว่า ลิ้นเรารับรส บ่ค่อยได้รึจั่งใดบุจ้ะ ว่ายายแม็กมีความรู้สึกว่ายายแม็ก ปรุงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันรสจัดจ้ะ มาเว้าสู่พี่น้องฟังจ้ะคิดฮอดเด้อจ้ะบ่ได้ลงคลิปมื้อสองมื้อก็คิดฮอดคิดฮอดจ้ะ ยาที่คุณหมอให้ หลังอาหาร จ้ะหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นนะคะ ยังไม่กินแล้วก็ นอนพักผ่อนค่ะพี่น้อง มีอาการอื่นบ่เจ็บเนื้อเจ็บคิงบ่ไอบ่ บ่มีจ้ะ บ่มีอาการ น้ำร้อนยังไม่ก็กินประจำนะจ้ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยจ้ะ ที่ให้กำลังใจหลานๆเนาะที่ยาแม็กบอกไปว่าหลานติดโควิดนะคะ ไปตรวจ ATK เนาะขึ้น2 ขีดเพิ่นก็ว่าติดโควิด <laughs> ก็ว่านำเพิ่นเนาะ เอาไปเอามายาก็ติดนำหลาน ด้วยความฮักเนาะหลานน้อยๆจังน้องเอิร์ธจังซี้ มันสิใหญ่แล้ว ยายแม่ก็ไปเช็ดโตให้ ถ้าเช็ดให้น้องคิว ถ้าบ่เช็ดให้น้องเอิร์ธน้องเอิร์ธก็สิน้อยใจว่า เวลาน้องเป็นเป็นหยังย่าคือไปเช็ดให้น้องบัดเวลาเอิร์ธเป็นคือบ่เช็ด ย้านเด็กน้อย คิดหลายเนาะหรือว่าผู้ใหญ่สิคิดไปเองก็บ่รู้นะจ๊ะแต่ว่ายายแม็กก็คิดเนาะค่ะ ยายแม็กก็เช็ดให้ดูแลทั้งอ้ายกับน้องนะคะ ส่วนพ่อกับแม่เพิ่น เป็นหยังคือบ่ติด เพิ่นใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลาจ้ะ เพราะมันฮู้ว่าลูกเป็น มันก็พากันใส่หน้ากากอนามัยล่ะ เวลานอนเพิ่นจะนอนอยู่ห้องกลางนะจ๊ะ อยู่ห้องโล่งๆ จะบ่เข้าห้องจ้ะ จะบ่เข้าห้องนอน นอนอยู่ห้องกลาง ก็ซ่างดอกว่าพี่น้องเนาะ 10 มื้อก็เซาจ้ะ คุณหมอบอกว่า ถ้าตรวจพ้อ กินยาส่ำคุณหมอเอาให้ล่ะจ้ะ กักตัว 10 มื้อ ก็ใช้ชีวิตปกติได้คือเก่าจ้ะ ยายแม็กไปอนามัย ยายแม็กก็บ่ฮู้เด้ว่าสิมีคนติดโควิดหลายขนาดนี้เนาะค่ะ อนามัยคนก็เต็มเด้ค่ะ โรงพยาบาลก็หลาย ตามที่ยายแม็กไปเนาะจ้ะ ปกติยายแม็กบ่ค่อยได้ออกจากบ้าน ถามว่าเป็นหยังคือติด ติดมาจากไสเนี่ยล่ะ ติดมาจากหลานที่มาเลี้ยงวันเกิดมื้อนั้นล่ะจ้ะพี่น้อง ลืมเอากระดาษมา ก็บ่โทษผู้ใดดอกจ้ะ แนวมันมองบ่เห็นเนาะ เราต้องยอมรับสภาพ เป็นก็รักษา เดี๋ยวก็หายเนาะจ้ะ เดี๋ยวนี้คนเป็นโควิดหลายอ้อมบ้านอยู่ ผู้บ่เป็นแล้วบัดนี้สิไปยาก เพราะว่าผู้เป็นเต็มบ้าน อ้อมบ้านอยู่ ยายแม็กมาเว้าสู่พี่น้องฟัง เล็กๆน้อยๆเนาะ ถ้าอาการเป็นจั่งใด เดี๋ยวมื้อหน้ายายแม็กสิมาเว้าให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ แต่ว่าตอนนี้กินเผ็ดเข้าไปมันก็ไปตื่มความร้อนคอเนาะ แต่ว่ายายแม็กก็เตรียมมะละกอเต็มบ้านอยู่จ้ะ แต่ว่ายายแม็กเอามาส่ำนี้แล้วจ้ะ จ้ะขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ที่ให้กำลังแรงใจกันเนาะเบิ่งกันไปนะคะ ดูกันยามเป็นดีกว่าเห็นกันยามตายนะคะ ให้กำลังใจกัน แค่นี้ก็สุขแล้วนะคะ กับการใช้ชีวิตจังพี่น้องก็มาเบิ่งยาแม็กจังซี่ ยาแม็กก็รู้สึกดีใจดีใจได้อจ้ะพี่น้องจ้าจ้ะขอบคุณขอบคุณหลายเด้อนะคะ ฝากช่องบ้านสวนเรนเรดิโอเด้อจ้ะพี่น้องจ้ากับยาแม็กคนบ้านๆเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดกับทุกคลิปที่ยาแม็กเผยแพร่ออกไปนะคะมื้อนี้ยาแม็กไปแล้วจ้ะขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆเด้อนะคะโควิดยาแม็กรับเอาแล้วพี่น้องบ่ต้องเป็นดอกยาแม็กเป็นผู้เดียวนี่แหละ <laughs> ถ้าเป็นไปได้ขอน้อมรับแต่ผู้เดียวนะคะยาแม็กไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ